เปิดยาง
หนึ่งนะครับ
อะไรของเขา
25ร่วมครับ อยู่ข้างใต้นะ
ไม่ไหวแล้ว
ล้อแล้ว R32
ไอ้เต้า คือแบบถ้าอยากโดนจับหรืออะไรเขาก็โทรมาหาก็ได้ว่าเออทำไมต้องแบบ
120แล้ว R32
คือรวยแหละ
ใครอ่ะ
รถผมมาดิเรียกรถปุ๊บเขาวิ่งขึ้นมาขึ้นรถเลย
พี่มิวฝากทำ
เขาไปทางไหนเห็นเปล่า
ไม่เห็น
นี่จุด10นี่
ไม่เห็นแล้วครับผ่าน
ไม่ใช่อย่าช
จุด10นี่โดนอะไรบ้างเท่าไหร่
รู้
สักครู่นะครับ
เหมือนกันเลย
ลงวิธีเพียงก็ได้
อะไรนะ
ล้อสีอะไร
พี่มิวฝากทำหน่อยดีฝนตกผมต้องไปปิดหน้าต่างแป๊บ
ได้
ฮัลโหลครับ
รถครับเมื่อกี้เห็นวิ่งมาเลยครับ แล้วก็เพื่อนคุณด้วยวิ่งมาด้วย
แป๊บนึงนะ
รถ
คุณเบลครับ
ทานอ่ะ
พี่โดน2 ชั่วโมงมีบัตรดำนะ1 ชั่วโมงนะ
มีอันเจลครับ
พี่จานเจียวใช่ไหม
ใช่
ล้อสีจำไม่ได้ใช่ไหม
215ค่ะ อันนี้
ฮะ
215 60 1ใบ
เจอรถผมไหมอ่ะ
มี30 1ใบได้ปะแล้วก็20แล้วก็10
ได้
บอกเลย
คุณเบลครับ
ตัดขาดรถหรือว่ายังไงหาไม่เจอเลย
เบลไหนเบลไม่อยู่
อ้าวหัวแดงไม่ให้คุณเบลเหรอ
แต่ผมจับ
อันนั้นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ช่างเงียบ
ได้เดี๋ยวนะทีละคน
อ่า
คดีเงินแดงนี่ของใครทำ
แต่จับพาโบได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันเพลง 15,900นะ
เขามอบแล้วเขามอบแล้วมอนอลุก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 เดี๋ยวเข้าไป
พี่บารอนเดี๋ยวออกก่อน
เจอแล้วเขามอบตัวแล้ว
โทรศัพท์ประกันไหม
ไม่ค่ะไม่ประกัน
ลุงเก็บรถ
โอเคโอเคโอเค
อันเพลอันเจง
แสบเลยยืนดักรอปุ๊บ
อะไรครับ
แล้วเสร็จแล้ว
เรา1 ชั่วโมงอันเจไหม
เอารถเลย
ผมเดินเล่นผมก็เลยเดินเข้ามาพี่ทำอะไรอ่ะ
สอง
ทำอะไรมาเหรอ
เรียกอะไรนะ
เรียกรถ
แล้วทำไม
ร้ายวิ่งมา
ทำไมเขาล็อกมือพี่อ่ะ
เดี๋ยวนะของพี่ยังไม่ใส่พี่ประกันโทรศัพท์ไหม
ประกันก็ได้ครับใช่ไหม
กินข้าวยัง
ไปก่อน
อันเพลงกับพี่บารอนพี่ทำสำนวนแล้วนะ
กินข้าวเปล่า
ไป
บอกวอบอกให้หน่อย
ผมไม่มี
สอนอนะ
คำครับ
ค่ะ
ไหนอะวันหนึ่งปะ
ไม่มีข้าวเลย
พี่มิวทำแล้วใช่ไหม
เส้นสองคน
หิวข้าว
จุด10อะทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้วแล้วก็ของพี่พาโบอะไรอ่ะโดนคดีอะไรมา
ขโมยรถตำรวจ
มิวพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
รถเขาเอามาคืน
ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้เปิดประตู
ครึ่งหนึ่งก็ได้
พี่ทำอะไรอ่ะบอส
แต่ตำรวจเขาบอกพี่ขึ้นไปแล้วพี่ยอมไหม
ยังไม่ได้ขึ้นไม่ยอมอันนี้ไม่ยอมแน่นอนว่ายังไม่ได้ขึ้น
ตำรวจคนไหนที่โดนขโมยรถแล้วอยู่ในสายตามาพี่สอนอหน่อย
เนี่ยครับ
คุณ
โรมันอธิบายหน่อย
คุณเบลอยู่ไหมครับ
เขาวิ่งมาขึ้นรถทั้งคู่
ผมยังไม่ได้ขึ้นครับผมยังไม่ได้ขึ้น
ยิงสกัด
ผมยังไม่ได้ขึ้นคุณยิงก่อนจะแปลว่ายังไม่ได้ขึ้นจะคือยังไม่ได้ขึ้นจะครับจะคือยังไม่ได้ขึ้นครับ
แต่เพื่อนคุณน่ะขึ้นรถ
ก็ผมไม่ได้ขึ้นไง
ก็เอาผมก็ต้องยิงสกัดดิ
เดี๋ยว
ยิงเรื่องอะไรอ่ะวิ่งมาเฉยยิงเลยเหรอโอ้ตายรุนแรงเกินกว่าเหตุอีก
คุณยืนอยู่หน้าสอนอ
อ่ะ
ออกสอนอใครเข้าก็ได้นะ
คนนี้ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่พาโบก็จะโดนไป
ใครอ่ะข้างหลังเหรอคนไหนฮะ
คุณคนไหนเนี่ยที่ขึ้นรถเขาอ่ะ คนนี้
คนใส่แว่นเนี่ย
คนนี้ใช่ไหมคนนี้ขึ้นรถใช่ไหม
คนไหนฮะพี่เขาเรียกพี่อ่ะ
คนใส่แว่นเนี่ยมิวจะบอกนะถ้าไม่ยอมรับจะโดนคดีเต็มแต่ถ้ายอมรับจะลดครึ่งหนึ่งนะ
เอ้ยกลาง
เข้มไว้ใช่เข้มไว้
แต่
ขับไปเอ็นน้ำตาล
ใช่ไหม
ไปเอ็นน้ำตาล
พี่ขึ้นรถใช่ไหมคะ
ไต่อูช่างไต่อูช่าง
ใช่ครับ
โอเคใช่ไหม
ครับ
คนผู้ชาย10,000 1 ชั่วโมงพี่พาโบสมรู้ร่วมคิด5,000อีก
ไปตึกแดง
ไอเดี๋ยวนะสมรู้เวลาไม่ลดใช่ปะวะสมรู้นี่คดีนี้ลดเวลาปะพี่จิม
ค่าจากหมอนะคะ มีเคสใน
ลดครับลดครึ่งหนึ่งครับลดแค่เวลา
ประกันตำรวจเอ้ยไม่ใช่ประกันอะไรนะประกันโทรศัพท์ฮะ
เดี๋ยวนะ
เข้าข้างบดีเลย
พี่จิม
อ๋อครับ
ไปคุกใหญ่
ขโมยรถตำรวจเนี่ยยอมรับสารภาพลดกึ่งหนึ่งค่าปรับรถแล้วก็เวลาจำคุกรถปะ
รถครับรถ
โอเคพี่พาโบก็จะโดน30 นาทีอ้าวไปไหนแล้วนะพี่คนต้องไปไหนอ๋อนี่มานี่มานี่ก่อน
ก็คือเขาก็เหมือนยอมรับสารภาพก็เราก็ลดโทษ
อันนี้สองคนนี้ยังไม่ได้ทำคดีใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคพี่เดินมาหามิวก่อน
พี่เขาเรียกพี่อ่ะบอส
พี่โนเนียพี่เนียเดินมาก่อน
ว่าไง
เขาเรียกพี่อ่ะ
โนเนียไปก่อนเลย
พี่ไปก่อนเลย
โนเนียไปก่อน
พี่ไปก่อน
โนเนียไปก่อน
พี่ไปก่อน
โนเนียไปก่อน
พี่ไปก่อน
แล้วกูไม่ไปละ
เถียงกันทำไมปะอันเจียวไหม
ไม่ครับประกันทุกอย่างแต่ไม่บาอันเจลครับมีข้าวไหมก่อน
เขาหลบหนีหรือเปล่าพี่ถามก่อน
แต่ถ้าเขาเอารถมาคืนก็คือรถ
ผมขับรถมาคืนครับ
ใช่เขา
สภาพเดิมครับ
ก็10,000 ชั่วโมงนะ
มีข้าวไหม
ข้าวเหรอ
ใช่ไม่มีแก๊งครับขอกินข้าวหน่อย
ฮัลโหลครับมาติดต่อประกันตัวครับ
ประกัน
กระเป๋า113ครับ
น้องหมวยครับหมวยลี
แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ
ครับผม
เอามือครับ
ตึงเขาไว้ตึงเขาไว้
กินข้าวก่อนได้ไหมเดี๋ยวเพิ่งเจลได้ปะ
เดี๋ยวไปกินข้างในก่อนก็ได้
โอ้ยอยากกินตรงนี้
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อยากกินตรงนี้
คนคุณพาโบขยับออกจาก
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่ โอ้ยโอ้ยกิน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 โอเคโอเคโอเคกินกินกิน
ใครดูเรื่องอันเจลใน message
คุณพาโบใช่ไหมอันนี้คดียัง
อย่างพี่
ทำเลยทำเลย ปลดล็อกเขาได้ โอ้เสื้อเขาขาวเดี๋ยวเขาพูดอะไร
ไป30 นาทีเดี๋ยวถ้าออกคุกมาเดี๋ยวมิวไปเปลี่ยนพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
ชุดนี้แหละดีแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยตำรวจยิงใส่เลยอ่ะ
แต่ไม่แต่ นอนเนี่ยขึ้นไปแล้วไงแล้วพี่สองคนมาสองคน
พี่ไม่ได้ขึ้นเลยยังไม่ได้จับรถเลยอ่ะ
แต่ว่าก็สมรู้ไง
เกินกว่าเหตุเลยเจ็บไปหมดทั้งร่างกายเนี่ย เจ็บจริงๆนะ
เจ็บตรงไหนอ่ะ
เรียบร้อยครับอยู่หน้าคุกแล้วครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
มิวขออนุญาตนะคะ ไม่ได้อยู่กับคนนี้ไม่ได้อยู่กับคนนี้นานไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เอาเดี๋ยวเราจะหมดความเข้มแข็งของเราทุกคนถอยออกไปก่อนเดี๋ยวจะโดน
ไงว่าไง
ทุกคนถอยออกไปก่อน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ใช่
อิ่มแล้ว
ครับครับแป๊บนึงนะ
อิ่มแล้ว
ครับโนเนียเดี๋ยวโนเนียจะโดนไปด้วยนะโนเนียถอยออกไปก่อน
พาขึ้น ไอ้ที่ผมเครียดผมทำไงได้มั่งอ่ะ สมองจะแตก
ให้เอาลูกซองยิงอ่ะบอกตำรวจนี้
ใช่ ใช่เหรอ ซองยิงไปรถเครียดอะครับจริงเหรอ
ใช่
จริงปะ
ไม่ไม่
เราเอาสโมก
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้
อ้าว บอสโกหกผม
มีวิธีนึง
มีใครมาเปล่า
เนี่ยคุณมิวไปที่รถเครียด
ใครดูคดีใน message ได้ยังครับที่เขาบอก
อะไรโคบาจะเล่นอะไร
แต่ว่า
ได้เราได้จริงๆแต่ต้องหลายรอบหน่อย
อ๋อ
ขึ้นให้
เขาขึ้นเลย
อยู่ไม่ได้
ข้าวติดคอ
เดี๋ยวเราจะโดนอีกแล้วเข้าใจไหม
ทำอะไรอ่ะ
เข้มไว้ใช่เข้มไว้ตึงเข้าไว้
ดูด้านหลังนี่หน่อย
ใช่เราต้องทำงานไว้
เฮ้ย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 อีกแล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ
มีไหนบน
อะไรหนูก็ทำงานของหนูไง
ไม่เจอ
ใครจับมา
เจอเขาซ่อนอยู่ตรงบันไดหรือเปล่า
ทำไมให้โรมันทำคดีอ่ะ
ก็น้องมันไม่รู้ไง
ไม่รู้ก็บอกน้องมันถ้าน้องมันไม่รู้แล้วไม่บอกน้องมันเมื่อไหร่น้องมันจะรู้
ไม่เจอใช่ไหม
เอ้าก็ป้ายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ก็ป้าอย่าหาเรื่องให้หนูไง
เรื่องอะไรยังไม่ได้ว่าอะไรเลยบอกว่ามันโรมันทำคดีไม่เป็นแล้วเมื่อไหร่มันจะทำเป็นใช่ไหมโคบา
มาร์คจุดให้พี่หน่อย
ไปทางไหนแล้วพระรามแปด
เชื่อหน้าตึกปูนก็จกว่ะ
โยชิหน้าตึกปูน
เลยครับ
ช่างไม่
ครับหลังขวา
โคบาพรุ่งนี้มีงานใช่ปะ
นั่นตึกตัว
มิว
อะงานอะไร
มีงานอะไรงานอะไรไม่รู้อ่ะไอคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง
บ้าหนูไม่รู้เรื่อง
วันไหนอะที่เขามีเงินเสิร์ต
วันที่4นู่น
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็พรุ่งนี้ ดูหน้าบอกป้าพรุ่งนี้ น่าชวนป้าใส่ชุดสีขาวด้วยแต่ป้าอยากใส่ชุดสีดำไปกับลูก
ก็ป้าก็ไปกับลูน่าสิหนูจะทำงาน หนูจะทำงานหนูไม่เที่ยวหนูไม่วอกแวกหนูตั้งใจทำงาน
เขาให้ไปได้เปล่า
หนูไม่รู้
ล่างอยู่ล่าง
หนูทำงาน
เกินหรือเปล่าเชน
เกินไหมถ้าเกินเดี๋ยวพี่ถอย
ครบน่าจะครบสีแล้วนะพี่
เจออยู่ไหม
อังกฤษ
อะไรทวิตทำไม
ลงมาล่างลงล่างลงล่างเลยล่างสุด
อยู่ตามอยู่
ทำไมจอดนิ่งวะ
อ๋อเปล่า
เหมือนจะขึ้นกลับไปพระราม8
โคบาขับดิโคบาขับหน่อยโคบา
เอา
R32 เข้ามายุ่งเกี่ยวนะ
โคบาจะพามาเอาอีก
ปั๊มนะ
เดี๋ยวกูไล่มึงลงรถเด้อ
เดี๋ยวเรา
ไอ้อันนี้เขาเอาจริงเหรอ อันนี้เขาเอาจริงเหรอ
ครูบาจะฟาร์มทำไม
ใจเย็นนะคนที่รัก
โอ๊ย
ตอบ
อะไรของเขาเนี่ย
เปิดยาง
ว่าหนึ่งนะครับ
อะไรของเขา
25ร่วมครับ
อยู่ข้างใต้นะใต้
ไม่ไหวแล้ว
ล้อแล้ว R32
5 รวม
ไอ้เต้า
สี่แล้วนะครับตรงนี้
ไปเลย
คือแบบถ้าอยากโดนจับหรืออะไรเขาก็โทรมาหาก็ได้ว่าทำไมต้องแบบ
120แล้ว R32
คือรวยแหละคือรวยแหละคือรวยคือรวย เราอุตส่าห์เข้มเรานะเราอุตส่าห์เข้มเรานะ
ขึ้นเลยพี่อามิน
เราอุตส่าห์เข้มเรานะทุกคน
เขาเหินลงล่างสุด
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
พี่ป๊อป
เขาไต่ลงล่างสุดเลย
ย้อนกลับมาครับ
มาแล้วลงมาแล้วพี่อามิน
Everything you know is in your mind.